วันนี้นะคะแม่หนูจะมาเป็นคนขับรถหนึ่งวันต้องบอกก่อนเลยนะว่าแม่หนูเนี่ยไม่ได้ขับรถคือมันนานมากแล้วนะคะคือไม่ได้ขับรถมาคือหลายปีจริงๆภารกิจในวันนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นคนขับรถทำเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหนึ่งวันเนี่ยในบทบาทของคนขับรถต้องออกไปทำอะไรบ้างเริ่มต้นจากที่แรกเลยเดี๋ยวต้องไปเอารถ อู่เนี้ยจุดเริ่มต้นเลยอ่ะเราทำรถ Land Rover เออเราทำรถ Land Rover เนี่ยหลายคันมันก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเรานะคะก็เลยตัดสินใจนะคะซื้ออู่นี้เลยนะคะ EP หน้าๆนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยมา walk around เดินมาลูกไปแล้วเราจะไปเที่ยวไหม เออ อ่ะ ไปเออเจ็บไหมมาม่าขอโทษ เมื่อก่อนเนี่ยคือขับรถประจำเวลาไปมหาวิทยาลัยอะไรอย่างงี้นะก็ต้องขับรถแบบไปกลับประมาณแบบร้อยโลเนี่ยคือแบบทุกวันเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันและเดี๋ยวคือต้องไปเอาของให้พ่อหนูอีกเรานัดรับกันนะคะเพราะว่าไม่ได้แบบว่าให้ส่งมาที่บ้านเนาะเพราะวันนี้แม่หนูต้องออกมาทำธุระอยู่แล้วคือถนนเส้นนี้นี่มีความขับยากมากเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันทำ บี ที เอส ตลอดเส้นทางเลยแล้วความยากก็คือเราไม่รู้ว่าจุดไหนอะที่เดี๋ยวมันจะแบบปิดเลนเบี่ยงเลนอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางเลนอะมันก็แคบมากเลยอย่างเช่นคันหน้าเนี่ยแม่หนูก็รู้สึกว่าแม่หนูโดนเบียดเลนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่ได้เบียดเลนนะแต่เนื่องจากว่าเลนถนนอะมันเล็กขึ้นอะ ถึงแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นในการเข้าซองมากจริงๆเราจะเข้าตรงเมื่อกี้แต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะก็เลยต้องวนกลับมาอีกรอบนึงเพราะว่าเกรงใจรถที่ตามมาทางด้านหลังไกลหน่อยเนาะอาทู ไกลหน่อยแต่หนูเดินได้ใช่ไหม หม่อมมาขับได้แค่นี้แหละ แล้วไปเที่ยวต้องใส่หน้ากากใช่ไหม หน้ากากหนูอยู่ไหนถ้าหนูจะไปเที่ยวหนูต้องใส่หน้ากาก ภารกิจแรกของเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของนะคะตาม list รายการที่เรา list มาอยู่ในมือถือมีของน้องอาทูด้วยที่ต้องซื้อเป็นพวกแบบอาหงอาหารผลไม้นะ แล้วกินน้ำก่อนไหมเดี๋ยวเราต้องใส่หน้ากากแล้วหนูจะถอดหน้ากากไม่ได้นะมากินน้ำก่อนลูก อืม ตัวใหญ่แล้วลูกไอ้อย่าเพิ่ง ตัวหนูหนัก ยืนก่อนลูกพี่ทูยืนก่อน อ่ะ แล้วขาเราสอดมาลูกมาอือ <laughs> เกาะเป็นลูกลิงเลยอ่ะเดี๋ยวมามาใส่รองเท้าให้ก่อน เอาอะโวคาโดไหม หืม หนูชอบกินตอนเด็กๆอ่ะ ไม่ปานะไม่ปานะไม่ปานะอ่ะ ให้พี่เขาเลือกให้ได้หน่อยได้ไหม ได้บลูเบอร์รี่นะคะ ได้อะโวคาโด ได้กีวี ซึ่งเมื่อกี้พ่อหนูก็โทรมานะคะ แล้วพ่อหนูก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยนะแม่หนูเนี่ยออกมาทำคอนเทนต์นะคะ เป็นคนขับรถหนึ่งวัน นางจ้ามีการบอกว่าทำแล้วทำให้จริงนะ กลับบ้านไปให้ไปล้างรถด้วย ซึ่งแม่หนูรับคำท้านะทุกคน แม่หนูกลับบ้านไปแม่หนูจะไปล้างรถเอามาล้างรถหนูเล่นน้ำ โอเคไหมป๊าป๊าตัง
บ้าเต่า
<laughs> ซ้อมไหมป๊าป๊าตัง
จะจะมามา
เอาเดี๋ยวจะจ้ามัมมัมก่อน แต่ว่าป๊าป๊าต้องให้ตังค์จะได้มากจะได้น้อยวันนี้แม่หนูต้องได้ค่าจ้าง เพราะว่าแม่นี้แม่หนูมาทำงานให้พ่อหนูหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยเป็นคนขับรถมาเอาของเนี่ยซื้อข้าวกลับไปให้กินแถมล้างรถให้ด้วยเนี่ยดูซิว่าพ่อหนูเนี่ยจะให้ตังค์แม่หนูเท่าไหร่ แต่คนเราทำงานกันต้องได้เงินดิ ถูกไหมแม่หนูไม่ผิดนะกินอาหารกันดีกว่านะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง อิ่มมากเลยหมดไปอีกหนึ่งมื้อกลางวันแล้วเดี๋ยวไปซื้อ เอส แอนด์ พี นะคะ เพราะว่าอ้อยเจ็บเขามีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยเนอะแล้วก็อยากกินด้วยวันนี้อยากกินข้าวคลุกกะปิไปรับของให้พ่อหนูนะคะอ้อยแล้วกลับบ้านไปล้างรถใช่ไหม เรากลับบ้านไปเล่นน้ำกันโอเคไหม ชิมอะ ฮะ อร่อย เอ้ยแกล้งทำไมอ่ะเมื่อกี้ยังอยากกินอยู่เลยไม่งั้นหมามากินเอง ไม่กินก็ไม่กินซื้ออะไรให้ไม่กินเลยวันนี้ทำไมอ่ะ อะ เมื่อกี้บอกไม่กิน อ่ะคำเล็กๆก็ได้ลูกปล่อยให้เขานั่งอยู่คนเดียวไปค่ะ อยากดื้อดีนะ นี่วันนี้หมามาเป็นทั้งคนขับรถ เป็นทั้งพี่เลี้ยงเป็นให้ทุกอย่างแล้วทั้งขับรถทั้งเอาของทั้งเตรียมอาหารซื้ออาหารซื้อผลไม้ให้หนูพอวันนี้มาเป็นคนขับรถเองนี่คือแบบเหนื่อยมากเลยนะเพราะว่าทุกอย่างคือมันต้องใช้เวลามากเลยลงมาซื้อของก็ต้องนั่งรอออเดอร์ลงมาเลือกเองขึ้นรถลงรถอ่ะสักพักหนึ่งลงรถขึ้นรถอีกละทำแบบธุระแค่ไม่กี่อย่างนะแล้วบางวันเนี่ยถ้าแบบคนรถต้องแบบทำธุระแบบเยอะๆนี่คือแบบโอ้โห ปะทูถือให้มาหน่อย ค่ะได้แล้วนะคะทุกคนสำหรับมื้อเย็นวันนี้เนาะพร้อมกับผลไม้ <coughs> หมาม้าจะเป็นนักกล้ามแล้วอุ้มหนูทั้งวัน มา ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกถ้าฝนตกขึ้นมานี่ <laughs> ธุระวันนี้ไม่เสร็จแน่นอนเพราะว่ากว่าจะไปแต่ละที่ได้นี่คือแบบกระดึบกระดึบเป็นเต่าเลยอ่ะพ้นพ้นพ้นโอเค เป็นการขับรถที่โอ้โหรู้สึกว่าตื่นเต้นมากทุกวินาทีเลยอ่ะ เมื่อก่อนนี้คือแม่หนูนี่ขับรถแบบอย่างคล่องอะแต่ทุกวันนี้คือเอาจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้ขับเลยเพราะฉะนั้นการขับวันนี้คือแบบตื่นเต้นมากนี่คือแบบว่ามือเย็นเท้าเย็นไปหมดแล้ว อาทูเหงื่อตกแล้วอะ โอเคเว้ยน่ารักมากเลยอะ ยากอะเดี๋ยวแบบต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาสักพักหนึ่งเอาสองเลนมารวมเป็นหนึ่งเลนเอาสามเลนมารวมเป็นสองเลนเป็นแบบเออทางคอขวดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นทางวัดใจมากเลยอย่างจังหวะเนี้ย แม่หนูก็คิดว่าแม่หนูควรจะไปหรือแม่หนูควรจะไม่ไปดี ขอโทษทุกๆคันที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะถ้ามีคันคันหนึ่งที่ขับรถแบบช้ามาก น่า น่าสงสารมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างรอนะคะเอาของเนาะเป็นอะไรแลนด์โรเวอร์เนี่ยแหละของพ่อหนูแหละมาเอากับเพื่อนพ่อหนูเนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะแต่ว่าใกล้แล้วแต่น้องอาทูเนี่ยคือแบบสลบเหมือดไปแล้วนะอันนี้ก็คือจะเป็นธุระอันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะเกือบเกือบสุดท้ายนะคะเพราะว่ายังเหลืออย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปล้างรถที่บ้านนั่นเองค่ะตอนแรกวันนี้ตั้งใจจะไปทำบูเชจิเกปูเชดิเกอะไรอะที่มันเป็นแบบต้มมาม่าทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยดูหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีนะแนะนำใครที่ยังไม่ดูนะคะ Netflix เนาะที่แบบว่าเป็นเรื่องของแบบว่าเพลงซีรีส์เกี่ยวกับผีทรงผีเสื้ออะไรเงี้ยลองไปดูแล้วกันนะทุกคนน่าดูมากเลยอะ เมื่อกี้คือรอนานนะคะจนแบตหมดนี่กลับบ้านมาคือต้องมาชาร์จแบตก่อน เป็นภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะคะมาตามสัญญาตามคำท้าของพ่อหนูเลยเนาะว่าแม่หนูเนี่ยจะกล้าล้างรถไหมนะตอนนี้ก็คือล้างนะคะทุกคนแต่ว่าไม่การันตีนะคะว่าจะสะอาดเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ล้างรถเองที่บ้านเราก็จะมีคนล้างให้อยู่แล้วนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้เราแม่หนูรับบทเป็นพริตตี้ได้ไหม เพิ่งรู้ว่าการล้างรถคือมันเหนื่อยมากเลยนะ มันต้องเริ่มจากการล้างล้อรถก่อนนะคะ แล้วก็สายเนี่ยนะ มันควรจะต้องแบบมีแรงดันที่สูงมากนะ แต่โชคดีที่ว่าบ้านเราเนี่ยก็คือแบบว่าแรงมากนะคะ เหมาะกับการล้างรถสุดๆ เดี๋ยวเราจะถึงขั้นตอนแบบว่าเช็ดแห้งแล้วนะ สี่ร้อยโอ้โห คุ้มไหมเนี่ย มันคุ้มกับมือเปื่อยเล็บพัง สภาพคือแบบดูดิเอานางบอกค่าแรงขั้นต่ำแล้ว เออ ตรงนี้แหละช่วยหมามาเช็ด นี่อะ ฝึกไว้ลูก
ไปอยู่
อุ้ย
ไปอยู่
ไปเที่ยวไงใช่หนูล้างรถเสร็จรถสะอาดแล้วก็ไปเที่ยวกัน โอเคไหม โอเคก็เช็ดเร็วๆแล้วเดี๋ยวมามาแบ่งให้ร้อยหนึ่งเฮ้ย ลูกจ้าง ลูกจ้างอย่ามาหนีลูกจ้างเฮ้ยลูกจ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม จะหนีไปอย่างนี้ไม่ได้ช่วยกันก่อนสิการเป็นคนขับรถเนี่ยคือมันเหนื่อยนะแม่หนูเคยคิดว่าเออมันไม่เหนื่อยหรอกมันคือแค่ขับรถขับเสร็จก็แค่แบบไปจงไปจอดอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วว่าเฮ้ยเวลาเราแบบทำธุรงธุระอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะแบบไม่มีเวลากินข้าวเลยจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกอาชีพเนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันหมดแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันหมดเลยหมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ ชู เรานี่แบบไม่ช่วยหม่าม้าเลยนะไม่ช่วยผ่อนเบาภาระหม่าม้าเลยนะวันนี้หม่าม้าลุยเดี่ยวอยู่คนเดียวเลยนะมาเร็วๆมาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยังโอเค